ผมให้สัก
15 วิ 15 วิ
ผมให้20,000เลย
โอ้โห เป็นอะไรที่ใจเด็ดมาก คือที่จริง 15,000ก็มิดแล้วนะครับ เขาให้20,000เป็นอะไรที่โคตรจะแย่มากนะฮะ draw trigger draw
มันเป็นเพราะมัน
second check ไม่มี ไม่โม้นะครับผม ผ่านเทิร์นนะฮะ
เข้าจั่วนะครับ
คือบอกอะไรเลย
ทีนี้ผมก็จะลงให้หมดมือไปเลยนะครับจังหวะนี้
คือผมจะบอกอะไรเลยนะครับผมว่า ก่อนที่จะทำคลิปตอนผมเล่นไปตอนนั้น มันอะไรเป็นมืออะไรที่ดีมาก แต่ตอนนี้คืออะไร
นี่นะ เห็นมือผมนะครับว่างเปล่ามาก
นะครับผม
โบเบโบเบดูในสนามผมสิครับติ๊กเกอร์
ผมก็ยังงงอยู่นะครับว่าเขาคอมาทำไมเยอะแยะนะฮะ
มากิ่ง
โอ้ตบมือครับตบมือรุย
14ครับ
โอ้ยโทษครับ
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมต้องไว้อย่างนี้สิครับนี่แหละจะได้เล่นได้
โอ้ อะไรจะขนาดนั้นนะฮะ
เอานี่ก่อนดีแล้วกันนะครับ
โอเค
ชาติเกรด1นะครับเอาไปเลย21ครับ
เกียรหนึ่งนะ
เนื่องจากอันนี้นะครับเกรด4ถ้ามี4ตัวขึ้นไปจะบวก 3,000 แล้วก็ถ้าลงมาแล้วเป็นอยู่ในสภาพดีเจนก็บวกอีก 4,000 นะครับ ก็เลยเป็น21
โอเคครับ 15,000ครับผมกลายเป็น26,000
ทีนี้ก็ลุยเลยนะครับ26ครับ ผมเชื่อว่าเขาจะปาพีจีครับ
ต้อง PG ฟอยครับ PG อันนี้มันกากไปไม่ใช่นะฮะ ไม่เกี่ยวกันเลยนะครับโอเคทิ้งวัตเตอร์ดาร์กนะคะ
โอเคครับผมไปเช็คกันนะครับขี้ให้แหวะให้ข้ามครับขี้ให้ครับ
มาอย่างโม้ครับ โอ้ยนี่มันแมวนี่นะ
โอ้ย อย่างนี้ผมก็แย่สิครับ เอาเลยเลยครับ14
14นะครับผม draw trigger ไปเลย
เอ้ยไม่ใช่ครับ10 10 6 10 19สิครับ ขี้ให้ครับ
อ๋อนะครับผมก็ลืมไปเลยครับ
อะไรของคุณแล้วครับก็คุณ คิดจะเข้าเลยนะครับยังไงคุณต้องกาดอยู่แล้วถ้าคุณไม่กาดคุณก็ตายสถานเดียว
เสร็จครับผมเสร็จ เขาเถอะ draw โอเคครับ
ถึงคุณจะมีสีแดงก็เถอะ
ผมเงียบแป๊บ จังหวะนี้
จังหวะนี้ยากมาก
ต้อง call นะฮะแถวหน้าเป็นมาสคิวเลตทั้งคู่นะฮะแต่คนละเกรดกันนะฮะเป็นอะไรที่งงมากมาก
มาคิวเลสสวมเกราะกับมาคิวเลสใส่ผ้ากันเปื้อนนะครับ
อันนั้นก็อย่าใส่ใจเลยนะครับขอร้อง
นะฮะ
ก็มันมองไม่เห็นนะครับผมไม่เป็นไรเนาะ โอเค ก็เกือบเห็นนะครับ
อาจจะพอมองเห็นบ้างหรือมองไม่เห็นบ้างเท่านั้นเองนะฮะ
มาคิวเลตอันนี้นะครับ
ผมจะพยายามทำให้เห็นแล้วกันนะฮะ
โอเคครับผม10ตีบัตเตอร์เบดครับผม
ตีบัตเบดเหรอครับ
ใช่ครับผม
เอาบัตเบดไปเลยครับ เดี๋ยวเทิร์นหน้าผมจะเล่นชาร์จหมา เอาเกสขึ้นมาตี
<laughs> มาสคิวเลตอีกใบตีแวนครับผม ถึงกับ19 กันเลยทีเดียวนะฮะ
เท่าไหร่ครับ ผมนี่ให้ทีนี้เข้าไปเลยนะฮะ คีที่เข้ามันลบมือ
อาจจะมองไม่เห็นนะฮะแต่ก็ฟังจากเขาบรรยายเอาแล้วกันนะครับ
ไอ้นี่ครับไอ้มังกรอะไรของมันนะฮะ
โอเคนะครับเห็นแล้ว โอเค Raging Form ตีเลยครับผม
เข้ามาเลยครับ
ฮะเช็คจะโม้หรือไม่คีนะครับผมคีพลังแวน
ว้าวว้าวว้าวโอเคอีกสักใบสิ
ปึ้ง ไม่โม้ครับผม
ผมก็ไปเลยนะครับด
ถ้าโม้ Raging Form มานี่ผมจะหาเลยฮะ
อนะครับ ผมได้ draw trigger นะครับผมก็จั่ว
โอเค ผมคิดว่าผมน่าจะจบแล้วล่ะครับ
เข้า turn จั่วครับ
น่าจะจบชีวิตเดี๋ยว
ทุกคนจงประจักษ์เกตานะครับ
วันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับไม่ใช่นะ
เกรด1ครับ
เฮ้อ ใบนั้นมันเป็นแม
แต่ผมจะเล่นแบบนี้นะครับ เอาเกรดศูนย์มาตี
วช่วยชาติเลยไม่ใช่นะครับ ก็คนละเรื่องละ โอ้โอ
ผมจะเอาเกรดศูนย์มาตีนะโอ้โหใจเย็นๆนะคะครับ
นี่
อย่าเพิ่งคิดสั้นโดดตกตายนะครับจังหวะนี้
ครับโทรศัพท์จะโดดตึกตายเอ้ยไม่ใช่นะครับ
ตอนนี้บวก 4,000 นี่หายไปแล้วนะครับก็ เอาไว้สักแค่17พอครับ
17นะครับผม
ผมขอสัก10,000เอามา10,000 สิครับ
จังหวะนี้นะ ขออนุญาตดูดรอปนะครับ เขาเป็นอะไรที่ว่าโคตรจะโม้ครับผมโอเคปล่อยเลยเช็ค ไม่มีทิกครับผม ผมว่าผมตายแน่เลย
ผมรีบปล่อยเอา22ไปก่อนนะครับ ดีเลยครับ
อย่างนี้มันต้องผิดเป็นตาวอหรือไม่ใช่เพลงฮะ
ตึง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 
ใบนี้มันเพิ่งมาเหรอครับเพิ่งมาเหรอครับ
เขาเรียกว่าเกรด3 ผมครับเปิดเกรด 3มาเต็มเลยนะครับจังหวะนี้
คือเพิ่งมาใช่ไหมครับ
25 นะครับ
25,000 นะเป็น36,000มิดแล้วครับผม
มิดแล้วนะครับ
แต่
ผมจะเช็คแล้วนะครับ เช็คแล้วนะครับ
เฮือ อะเฮือ
นี่ครับนี่ครับบอดมากๆนะครับแล้วก็ใช้ skill นะครับ ทิ้งการ์ดบนมือ2ใบผมก็จะทิ้งไอชาติหมา draw trigger กับ ซาเข็ดนะครับ แล้วก็บาส2โซออกไปอีกสัก3นะครับ เพื่อทำการ superior ride
ก็ต้องขอโทษนะครับพอดี
อ้อซิก
โต๊ะมันมืดมากไม่รู้เป็นอะไร ไม่รู้เป็นอะไร
นี่ต้องเอาใบที่ฟอย
โอ้ย
หน่อยๆมานะฮะ
มืดเลยครับเมื่อกี้ นะฮะตอนนี้สนามเป็นอย่างนี้นะครับ
จังหวะนี้ยากมาก จังหวะนี้ผม26 ครับ
ทำไมโทรศัพท์ โอเคนะครับ
คุณครับผม26ครับ
ตั้ง26เลยนะครับผม แบบ นะไม่ต้องสงสัยนะครับว่า
26นะครับ
สนามเคลื่อนไปไหนพอดีเมื่อกี้หยุดคลิปแล้วก็เคลื่อนสนามมาเองนะเพื่อความเห็น
26ครับ 26ครับ26ครับ
แวนใช่ไหมครับผม
คิดว่าเป็นเรียเหรอครับ
เขาออกจากกวนโอ้ยหน่อยนึงนะไม่เป็นไร PG แล้วกันนะครับผม
ผมนี่เช็คให้ครับ เห็นไหมครับว่ามันเกตอะไรครับ
ตรงนี้
สุดยอดไหมล่ะครับ เก่งมาก
เขาเป็นคนที่เท่มากครับผม
เรียกได้ว่าเธอหน้าผมจบแน่ๆครับ
ถ้าผม
11ครับ
รอดนะฮะ11นะครับผม ซึ่งผมมีแต่หมื่นนะฮะ ขอหมื่นแล้วกัน
อ้าวแล้วมาคิวเลตคุณล่ะครับ
นะคิวเลตอะไรเหรอครับ
ไอ้มาคิวเลตเกรด2คุณไง
ไม่ ผมจะเก็บไว้นะครับ จบเธอแล้วใช่ไหมครับผม
คุณคิดว่าผมจะทำอะไรล่ะครับ
โร ซึ่งก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งผมก็จะโคลงมาครับผม
นั่นไงผมว่าแล้วมันต้องเล่น
17นะครับตีเลยครับ
มันก็หน้าด้านพอๆกับผมนั่นแหละครับ17แล้วครับ
ไม่นะไม่ดี อย่าพูดอย่างนั้นสิ
ผมก็ให้สัก 10เลยครับ
โอเค10นะครับ
ตราบใดที่เขาไม่เช็คคิโมคิคินะครับ หรือเช็คโมคิใบหนึ่งผมก็ชนะ
จังหวะนี้ครับผมตีไปเลย
ผมก็ยังรอดไปได้นะครับถ้าเขาไม่มีคิสักใบ
11ธรรมดาครับผม 3 4 ปึ้ง
ตราบใดที่ไม่เจอคิ
ฮิวนะครับผม
ตราบใดที่ไม่เจอคิผมก็ยังมีหวังนะฮะถ้าเจอคิใบหนึ่งผมได้แค่เศร้าแล้ว
เย้ แค่นั้นผมก็ดีใจแล้วครับ ฮิวนะฮะพลังให้มัสคิวเลตไปต่อไปปึ้ง
โอเคครับผมรอดแล้ว
อบิทครับแทนที่จะเป็นเลจิ้งนะ โอเคครับผมตี
ผมก็ปล่อยเลยครับที่เข้า เทิร์นของผมแล้ว ผมก็จั่ว
นะครับเมื่อกี้เป็นเสียง เสียงอะไรสักอย่างนะอย่าสนใจเลยกริ้งเมื่อกี้
ที่เรียกว่าลายนะครับ ผมคงต้องเปลี่ยนตัวเล่นนะครับ
ผมคิดว่าคุณคิดว่ายังไงครับว่าผมจะชนะหรือแพ้
เรามาลุ้นกันนะฮะ
เรามาลุ้นกันนะครับผม
ขี้ ผมจะเอาขี้เอ้ยผมจะเอาขี้แล้วก็ฮิวฮิวเข้าไปในเด็กนะครับ เรียกได้ว่าเอา trigger โมโมเข้าไปทั้งนั้นเลย ผมเรียกได้ว่าผมจะเอา
คอมเมนต์กันได้เลยนะครับผม
ลุ้นเช็คโมอย่างเดียวนะครับ จังหวะนี้เช็คโม
ว่าใครจะชนะนะคอมเมนต์ได้เลย
แต่อันที่จริงมันก็จบในคลิปนี้แหละ เอาเหรอ ช่างมันเถอะ มาสนุกต่อ17นะครับ
17นะครับผม เออ
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมมา 2นะครับให้นี่17ครับ
ผมคิดว่าผมจะชนะหรือเปล่านะฮะ 17นะครับผมเมื่อกี้ skill อะไรนะครับ
บัส2ของ คุณ เอลเบิร์ตนะครับไอสไตล์อะไรสักอย่างของเขานะครับ
ไม่ใช่แล้วครับ โอเคนะฝั่งนี้17นะครับ มันจะเอาดีไหม บนมือมีกี่ใบครับผม
2ใบครับ <laughs> ใจเย็นๆครับ
งั้นผมต้องเช็คแล้วครับไม่มี trigger อีกแล้ว ทำไม
ผมต้องบอกว่าครั้งนี้ผมต้องตี 31 ครับ2ขีดด้วย
ผมว่าผม ชอบแย่มาก
เรียกได้ว่าบังคับให้เขาการเลยทีเดียวเอา PG มาหน่อยครับ
PG ครับผม
นั่นแหละครับ
ทิ้งคีนะครับผมต้องทิ้งคี
ตอบสนองผมได้มาก ผมนี่เช็คแล้วนะครับเช็คใบที่1 บอร์ดครับที่ที่เข้า
ขออย่าทิก
trigger ให้ข้างให้หมดเลยนะครับจังหวะนี้คือ
เน่เน่เน่
16ชาติหมานะครับ2ขี
เอาไปหมื่น
แล้วเขาก็ยังรอดมาได้นะครับเป็นผมเก็บบัง
เข้า turn draw
เขารอดมาหวุดหวิวกี่รอบแล้วนะครับ
ไม่รู้ครับบนมือมีกี่ใบนะครับ ไล่เลยดีกว่าครับผม
ถ้าเธอหน้าผมรอดไปได้ผมต้องเอา draw trigger กลับเข้าซะบ้าง
ไล่เลยครับผมเป็นอบิชซีเมดได้แล้ว กว่าจะซีเมดได้นะครับ โอ้ยเดี๋ยวฮิวไม่ต้องมาซี
โอ้ ถ้าอย่างนี้ผมก็ตายสิครับ
คงงั้นมั้งครับ
แค่ มันมือบอดเย่เย่บอดบอดเย่เย่บอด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 
เอาผมเอากลับนี่
เย่เย่
จังหวะนี้นะผมก็ที่จริงก็อยากได้คีย์นะครับ เอากลับไปแต่
เรียกได้ว่าเอลเบิร์ตไอสไตล์มาช้าเกินไปเราต้อง ride เป็นเอลเบิร์ตก่อนนะครับจริงๆ
ตัดเลยครับ
ถ้าทำแบบนั้นได้นะครับ เขาจะถึงจุดจบตั้งนานแล้ว
คงงั้นแหละครับ
แต่มันไม่ได้ครับประเด็น
ใช่ไงครับ มันเป็นอะไรที่แย่มากๆนะฮะโอเค17ตีเลยครับผม
ถ้างั้นผมก็ขอให้ คุณหมาศึกกลับไปทิ้งนะครับ
โอเคงั้นต่อไปมาร์คิวเลตนะครับ
เท่าไหร่หรอครับ
19ครับผมขอหมื่นนะฮะ
ก็ให้หมื่นนะครับ
โอเคให้หมื่นนะ
ผมต้องบอกว่าผมตายด้วยแวนพอดีนะครับ
ตีเลยครับผม
เห็นไหมครับว่ามือผมเป็นยังไงเชิญเข้ามาครับ
ทวินไรตึง อย่าบอกนะว่าบอดคินะครับผม
ชี้อีกนะครับ ผมดอนะครับมาดูกันว่าดอได้อะไรกับอะไรอ้อ
จริงๆผมยังลุกได้อีกรอบนะครับผมแต่เช็ค
เรียกว่านะครับ
draw ได้ฮิวเช็คต่อไปได้เลจิ้งครับผมเพิ่งมา
แต่ของผมนะครับมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากตึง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 
โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
อันที่จริงไม่ใช่วันนี้นะครับเพราะว่ามันยัง
ก็ครับ
มันให้แค่แข่งชนะ2 ใน 3นะครับจังหวะนี้
ก็ใช่นะครับผมโอเคถ้า ใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับผมสวัสดีครับ
พูดเป็น